ช่วงเล่าข่าวชาวตรัง
คุณผู้ฟังค่ะในช่วงเวลาของรายการข่าวเช้ากับเจ้านางจับประเด็นข่าวเช้าประเด็นร้อนย้อนเรื่องเก่าลาวความหลังฟังเพลงหวานๆด้วยกันนะคะคุณผู้ฟังมาแลงถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันสักนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังหลายคนบอกว่าเออตอนนี้เราติดเชื้อแล้วไซที่ไม่ให้เรานอนโรงพยาบาลไซที่ไม่ให้เราเข้าไปใน ซี ไอ ไซที่ต้องให้เราลบไปเลิ่นไปดูแลตัวเองตัวใครตัวมันกันข้าวก็ไม่ส่งให้เรากินนะคะเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขเขามีนโยบายไหมเรื่องของการเจอแจกและก็จบนะคะคุณผู้ฟังค่ะนะคะตรงนี้ถ้าถามว่าในจังหวัดตรังของเราเรามีเตียงอยู่ในโรงพยาบาลเท่าใดคุณผู้ฟังฟังนี่เลยค่ะโรงพยาบาลของรัฐเรามีสิบแห่งใช่ไหมคะโรงพยาบาลตรังโรงพยาบาลห้วยยอดโรงพยาบาลรัศดาโรงพยาบาลวังวีเศษโรงพยาบาลสิเกาโรงพยาบาลกันตังโรงพยาบาลนายงโรงพยาบาลยานตาข้าวโรงพยาบาลปะเลียนและก็โรงพยาบาลหาดสำราญทั้งหมดสิบแห่งเรามีเตียงรองรับอยู่หกร้อยสี่สิบเอ็ดเตียงคุณผู้ฟังนะคะนะถึงถึงจะต้องสงวนเอาไว้สำหรับคนที่อาการหนักค่ะนะคะที่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือต้องอยู่ดูในอยู่ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ฟังค่ะถึงที่นี้ในโรงพยาบาลเอกชนอันนี้ผู้มีประกันชีวิตนะคะอาทิอาจจะปักรักษาตัวได้ไม่ไม่ไม่ประสบความเดือดร้อนมากนักเพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าโรงพยาบาลเอกชนมันแพงถูกไหมคะคุณผู้ฟังคนมีตังก็ไปนอนได้นะคะนะหรือว่ามีประกันประกันคอยดูแลให้อะไรแบบเนี้ยค่ะกาจะสามารถเข้ารับบริการในโรงพยาบาลเอกชนได้ซ่องแห้งของเราที่มีมีอยู่สามร้อยหกสิบเอ็ดเตียงโรงพยาบาลสนามค่ะคุณผู้ฟังยังเก็บเอาไว้หนึ่งแห่งที่เตรียมจะปรับเป็น ซี ไอ ได้นั่นคือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเตียงนะคะนอกจากนั้นแล้วโรงพยาบาลสนามในเขตอำเภออื่นๆในพื้นที่อื่นๆเขาก็ปรับเป็น ซี ไอ นะคะคุณผู้ฟังนะคะที่นี่ในส่วนของ Hospital นะคะ Hospital สี่แห่งนี้ Hospital คือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาอาจจะไปห้าโรงแรมรีสอร์ทอะไรที่จะดูแลคนไข้นอกเหนือจากในโรงพยาบาลของเขาเพราะในโรงพยาบาลมันก็ไม่ได้มีแต่คนไข้โควิดอยู่อย่างเดียวถูกไหมคะเขาก็ต้องดูแลคนไข้อาการอื่นๆคนเจ็บพุงที่เกิดโรคคนประสบอุบัติเหตุมาคนที่เขามีโรคประจำตัวอื่นๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี Hospitel สี่แห่งนะคะตอนนี้นะคะข้อมูลล่าสุดคือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเตียง Hotel Isolation อีกสามแห่งค่ะโรงแรมที่เอามาปรับนะคะตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เตียงสำหรับคนมีกำลังทรัพย์นะ ซี ไอ อำเภอสิบเอ็ดแห่งนะคะอำเภอสิบอำเภออ่ามีสิบเอ็ดแห่ง หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดเตียง ซี ไอ ตำบลมีห้าแห่งสามร้อยแปดสิบห้าเตียงและก็ เอส ไอ คือ Home Isolation ตามบ้านคนนี้แหละตอนนี้คนไข้โควิดนะคะที่ตามข้อมูล ห้าพัน สามร้อยหกสิบสองเตียงคุณปูฟังนะคะที่นี่นะคะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเตียงโรงพยาบาลสนามหนึ่งถุงแจงอย่างอยู่นะคะเดี๋ยวกาในส่วนของ hospitel นะคะจะนั่งข้ออนุญาตไม่บอกชื่อโรงแรมนะคะคุณผู้ฟังแต่ถ้าใครเป็นลูกค้าของโรงพยาบาลเอกชนก็คงจะทราบนะคะว่าโรงแรมที่ทำเป็น hotel isolation นะคะคืออ่าและก็เป็น hospitel นั่นคือที่ในมังถึงที่นี่ซีไอเรามีอยู่ตรงในมังหนึ่งร้อยเตียงในอำเภอเมืองตรังอยู่ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองและก็ที่นี่อ่าอีกหกสิบเตียงนะคะก็ปรับเป็น ซี ไอ แล้วก็คือโรงพยาบาลสนามสามเดิมมาเลยค่ะที่อยู่ที่จันจอดหลอดของโรงพยาบาลตรังนะคะนะห้วยยอดนี่เป็นโรงยิมนะคะโรงยิมที่ควรนั่งค้ำนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงยานตาข้าวที่มอกีฬานี่ก็คือโรงพยาบาลสนามเดิมของเราเนี่ยปรับเป็น ซี ไอ ของยานตาข้าวรับได้สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเตียงปาเลียนที่วิทยาลัยการอาชีพสามสิบเตียงกันตังที่โรงยิมของเทศบาลเมืองกันตังหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงซี่เกาที่อาคารจิตติวัดเข้าแก้วได้หกสิบเตียงวังวิเศษที่ศาลาประชาคมได้สองร้อยเตียงนายงที่ขายลูกเสื้อได้หกสิบเตียงรัศดาศรีศาลาประชาคมได้แปดสิบเตียงห้าสำราญนะคะห้าสิบเตียงที่ศาลาประชาคมปาเลียนที่ศาลาประชาคมกับประมาณร้อยเตียงแล้วก็ที่ตำบลของน้ำพุทธมีนะคะคุณผู้ฟังนาตาหลวงก็มีสี่อาสี่ไอของเขาแล้วก็โรงงานปุมปุยนะคะคุณผู้ฟังก็มีอยู่สามสิบเตียงและวิทยาลัยพยาบาลมีอยู่ยี่สิบเตียงแล้วก็เรือนจำจังหวัดตรังนี่สามร้อยเตียงคุณผู้ฟังนะคะคุณผู้ฟังถึงที่นี่ตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังจำนวนเตียงตั้งวัดพันหกร้อยเก้าสิบหกเตียงใน ซี ไอ นี่ใช้ไปมากพอสมควรนะคะคุณผู้ฟังเลืออยู่ไม่เท่าใดแล้วนะคะคุณผู้ฟังค่ะที่นี่สำหรับในโรงพยาบาลนะคะตอนนี้เต็มแจ็คแจ็คคุณผู้ฟังเกินเกินเกินกำลังที่โรงพยาบาลจะรับได้โดยซ้ำไปนะคะคุณผู้ฟังค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ก็คือเหตุผลว่าต้อง self isolation นะคะ self isolation ถ้าว่า self isolation ก็คือกลับไปบ้านดูแลตัวเองนี่คุณผู้ฟังมากหน่อยแค่ไหนเอาง่ายๆเลยข้อมูลแหลกวันที่สิบมีนาที่เจ้านางมีอยู่ในมือนะโรงพยาบาลตรังส่งคนกลับไปรักษาตัวเองที่บ้านนั้นห้าร้อยห้าสิบเจ็ดรายถ้าสะสมตั้งแต่ปีไม่ที่ผ่านมาโรงพยาบาลตรังส่งให้ลบไปรักษาตัวที่บ้าน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คนแล้วอ่าห้วยยอดนะคะวันที่สิบมีนาคมนะนี่นี่นี่เอาเอาข้อมูลเก่ามาแลงนะเฉพาะวันนั้นวันเดียวนะคือเจ้านางไม่มีเวลาที่จะตามล่าสุดทุกวันทุกวันทุกวันเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่มีเวลาที่จะเอาข้อมูลให้เจ้านางตรงนี้ทุกวันเหมือนกันนะคะนี่คือข้อมูลล่าสุดตัวเลขที่เก็บมาไว้ก็คือว่ายอดส่งวันหนึ่งร้อยว่าคนร้อยว่าคนต่างเพนต่างเพนนี่คุณผู้ฟังบางอำเภอห้าสิบว่าคนนะคะคุณผู้ฟังเขาส่งให้รอบบานนั้นไปดูแลตัวเองที่บ้านนั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณผู้ฟังที่นี่เขาว่าความความครอบคลุมในการจ่ายยามันมีบางบางคนไม่ได้รับยาบางคนก็ได้รับบางคนฟาทลายโจรได้บางคนฟาวิพิลาเวียได้บางคนก็ได้แค่ยาธรรมดาแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเขาจะต้องให้ยา จ่ายยาให้กับคนไข้รายไม่ภายในหนึ่งวันค่ะคุณผู้ฟังค่ะซึ่งที่นี่ค่ะคุณผู้ฟังโดยความที่ว่าว่างนี้นะคะเราสามารถเข้าถึงเครื่องตรวจนะคะอ่าอุปกรณ์ในการตรวจห้าโควิด สิบเก้า โดยตัวเองหรือว่า เอ ที เค เพราะว่าบางคนนั้นขี้คลานนี่ไปรอคิวโรงพยาบาลนี่คุณผู้ฟังว่างอีได้ตรวจว่างอีเซตปาก็ไปวันเย็นนุไปกันตั้งแต่เช้าค่ะคุณผู้ฟังค่ะซึ่งที่นี่บางคนเนี่ยไม่มีโลกไม่มีล้านไปก่อยเสือกับข้าวกับปลามาให้ทนเหนื่อยกันอยู่เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองซุ่มเสี่ยงตั้งใจที่ไปตรวจ เอ ที เค ที่โรงพยาบาลทันห้าข้าวห้าน้ำกดอ้อไปค่ะคุณผู้ฟังกดอ้อไปเลยนะคะเพราะว่าไล่คนมาบอกเจ้านางว่าไม่ไหวว่างอีเซตตีหนึ่งตีสองแล้วก็ยังไม่เซตนี่โชคดีว่ามีคนที่ว่าเขาพาพ่อแม่เขาไปอะไรแบบเนี้ยเห็นแกหนังอยู่แต่ส่วนว่าก็เลยถามว่ากินอะไรหรือไม่เขาเลยไปอ่าเขาไปซื้อมาให้นะคะคุณยายบอกว่าเนี่ยนุ้ยเออว่าถ้าว่าไม่ได้ลูกเบานั่นเรายายนี่เหนื่อยเป็นล่มแน่วะนะคะนะซึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าแบบเป็นปัญหาเพราะตัวเองก็ไม่เคยซึ่งกันนั้นอ่าไม่ไม่เคยที่ว่าจะต้องไปนั่งรอนะคะเพราะว่ายังไม่ไม่ได้ไม่ได้มีเชื้อหรืออะไรที่ยังยังรักษาตัวเองได้ปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่ว่าเนี่ยคือจากการบอกกล่าวของแต่ละคนคือคิวมันเยอะนี่ค่ะคุณผู้ฟังนี่ตัวเลขที่เจ้านางเอามารายงานแต่ละวันนะตรวจ เอ ที เค กันช่องพันเลือกค่ะที่ว่าเราได้ยอดมาวันละพันเลือกพันเลือกนั่นนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นคนมาร์กนี้ถ้าปันปรื้อก็เตรียมตัวเองไปให้พร้อมนะคะถ้าว่าไม่มีโรคล้านนี้ไปด้วยต้องไปแต่ท่วนจริงๆแล้วข้าวปรากฏโอ้ใส่กลองข้าวโอ้ไปเลยค่ะนะคะเอาน้ำเอาอะไรไปให้พร้อมไปนั่งรอนะคะแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงเพราะเจ้าหน้าที่เขาก็อ่าเขาก็พยายามรีบแล้วนะคะเต็มเทแล้วนะคะซึ่งที่นี่วันนี้นะคะมันก็มีศูนย์ประสานงานการรักษาตัวที่บ้านนะคะซึ่งถ้าว่าท่านไปโรงพยาบาลนี่เจ้านางไม่ต้องบอกเบอร์ให้จดเลยนะคะนะเพราะว่าถ้าท่านไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะดึงท่านเข้ากลุ่มไลน์นะคะแต่ว่านั่นเลยบางคนนั้นไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตลาวลำบากลาวเซซ่าลาวนะคะถ้าว่าปันรื้อแล้วนะคะกระบอกโหลบอกล้านในข้าวในกลุ่มไลน์จะได้คอยส่งข้าวคอยโทรหรือถ้าท่านนะคะอ่าปันปรื้อกลับไปอยู่บ้านอ่ากระบอกลูกล้านในทำให้สักนิดนึงนะคะถ้าจำเป็นแล้วอาจจะต้องเสิร์ชชั่วโมงเน็ตนะคะคุณผู้ฟังไว้ไว้ติดต่อข่าวข้อมูลข่าวสารกันหรือไม่ก็ข้อเบอร์พยาบาลเลยค่ะถ้าว่ามีอะไรมีอาการผิดปกติขึ้นมาทันก้าวไล่ไม่ได้ไม่มีเน็ตไม่มีเลยทันโทรหาพยาบาลอย่าลืมข้อเบอร์พยาบาลนะคะนะ